สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไม่เล่น Hide and Seek แต่ว่าเราต้องทำ quest ให้ครบนะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะ คนนี้ชื่อว่า Over Shiny นะเป็นเอ่อสีขาวมีสีเหลืองแปะอยู่ด้านหน้าด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาซ่อมไฟ โอเคแล้วก็มาโยกขึ้นชึบ แล้วก็มาเติมน้ำมันชึบ โอเค แล้วก็ซ่อมไฟโอเค แล้วก็มาโยกตรงนี้โอเค แล้วก็มาทิ้งเศษตรงนี้ โอเค เอ้ยฆาตกรฆาตกร เขาไม่เห็นเราด้วย โอเค ก็มาเติมน้ำมันตรงนี้ ชึบชึบโอเค แล้วก็ตรงนี้อีกเอามาอีก โอเค แล้วก็ตรงนี้ ชึบโอเค เฮ้ย เขาบอกตำแหน่งเราแล้วเฮ้ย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 จะมาไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอา โอ้ สำหรับคลิปนี้เขาขอตัวลาไปก่อนจะไปคลิปนะคะบ๊ายบาย